ซาร่า ปลื้ม น้องแม็กซ์เวลล์ ขอเรียนทำขนมครั้งแรกก็ดูน่ากินเลย เรื่องราวปัญหาความรักที่ร้อนระอุ ก็เริ่มเบาลงสำหรับซาร่า คาซิงกินี กับไมค์ พิรัชต์ โดยทางด้านซาร่าก็ได้พาลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์มาหาไมค์ตามที่ตกลงคุยกัน โดยมีคนกลางหนุ่มกรรชัยมาช่วยไกล่เกลี่ยให้ทุกอย่างดีขึ้น จนเกิดคลิปนาทีประทับใจพ่อลูกสวมกอดกันอย่างแน่น ล่าสุดทางด้านซาร่าได้โพสต์ภาพน้องแม็กซ์เวลล์ไปเรียนทำขนมเพื่อให้คุณแม่ได้ทานครั้งแรก ที่เห็นขนมแล้วบอกเลยว่าหิวมาก และยังดูดีมากอีกด้วย โดยซาร่าเผยว่า อยากทำอาหารให้แม่กิน แม็กอยากเก่ง เพราะแม็กยังไม่เก่ง แม็กเคยทำไข่ให้แม่กินฝีมือแม็ก มันยังไม่อร่อยนะแม่ แม่จำได้ไหม แม็กรู้เพราะแม็กชิมก่อน หลังจากคำพูดไม่กี่คำของลูก คุณแม่รีบหาสถาบันที่เรียนทำอาหารทันที ใครจะไม่อยากมีลูกทำอาหารอร่อยๆให้กิน เมื่อรู้ว่าลูกมีความตั้งใจ มีความชอบกับการทำอาหารขนาดนี้ ลูกชอบอะไรแม่ก็สนับสนุนเต็มที่นะครับ นอกจากลูกจะมีความสุขกับการเรียนแล้ว ลูกก็มีความสามารถติดตัวไปด้วย แฮชแท็ก ความตั้งใจของพี่แม็ก แฮชแท็ก ความสุขของพี่แม็ก เมื่อก่อนแม่ไปเรียนทำขนมเพื่อพี่ ตอนนี้พี่ไปเรียนทำอาหารเพื่อแม่ น่ารักจังครับ แฮชแท็ก ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ค่อยๆเรียนรู้